สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หลังจากอ่าเสร็จภารกิจนะคะ พาน้องพลอยไปเรียน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมเราก็ไปก่อนเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าครูแจ้งมาว่าเข้าแต่สองโมงครึ่งเนาะ เราก็เลยมาก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะทำภารกิจนี้ให้กับพี่สาวนะคะทุกคน
มีหมูสันคอ มีสะโพก โพกมีสีตะการาง
เนี่ย เราก็ซื้อเนื้อหมูแล้วก็ ซื้ออันนี้ด้วยนะทุกคน แกก็นานๆได้กินเนาะ เพราะว่า เนี่ยแกก็อยู่สองตายาย นี่ ก็มาซื้อนะคะ ต้มกับลาบให้แกหน่อย เนาะ งานทีได้กิน ปลาก็แกก็ได้กินบ่อยแล้ว ก็จะมี เออ ผงซักผ้านะ แล้วก็เอ่อ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็เป็น น้ำยาล้างจานเนาะ รอบนี้ที่ซื้อให้แก อืมก้อยขมต้มแซ่บนะทุกคน อืม ได้แล้วนะคะ ทำไม อ่า เราซื้อแบบนี้ให้ยายนะ พอดี อ่า ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อน บอกว่าให้ซื้อกับข้าวที่อร่อยอร่อย ให้สองตายายหน่อยนะคะ อืม ไปกันค่ะ นี่ เร็วเลยก้อยขมต้มแซ่บ
ต้ม เนื้อหมู
อืม ก็
ผ้านุ่ม แล้วก็สไลด์แล้วก็ผงซักผ้า
อืม ซันไล น้ำยาปรับผ้านุ่ม ผงซักผ้า โอเค
ยกไปทั้งหมดเลยเหรอ
ปะ อันนั้นด้วยเหรอลูก โอเค เดี๋ยว โอ้ย
แม่ได้ยาย
เออ ก็เอิญละมา
ยาย ยายมารับของก่อน
ยายพา ยายไปเล่นนะทุกคน
ไม่ค่อยมาหรอก
จานพิง ยายพิง ยายพิง ยายพิง
ไอ้ภูมิ ภูมิ ไอ้ภูมิ มาขอบคุณเร็วๆ
แต้วแต้วอุ้ย
จ้า
นับ
ไอ้ไวตีดมากลางเบนนู่นบัดนี้
เออมีมือนี้มันมาฮอดใบเด้มือนี้ไปแต่เงิน
มาเร็วๆ
ได้มาฝากมาอีก
เออมีของฝากจาก
จาก
พี่มีนา
มีนา
เออพอดีค่อยเห็นเจ้ากินต้มกินนั้นนั้นแล้วหึงหึงยังได้กินแล้วซื้อก้อยขมต้มแซ่บมาเฮอนำ
อ๋อก็ของต้มเส้น
<laughs> ก้อยขมต้มแซ่บ
ไอ้กล้วย กล้วยขม
นั่นแหละยังว่าเฮอตาได้กินก้อยขมต้มแซ่บ
อ้าวขอบคุณเขาแหละ
แล้วก็ผงซักผ้า
นี่มือนี่
ผงซักผ้าแน่แล้วก็ไอ้นั้นน้ำยาปลาผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาล้างจาน อืมแนวมันเป็นประโยชน์อืม
น้ำยาล้างจานนะโอ้ใครเปิด
อืมพอดีน่ะฉันนี่เติมน้ำนี่เติมเสื้อใหญ่เอง
ขอบคุณลูกมีนาให้
อ่าจับของด้วยนะหันหน้าไปไหน
ขอให้
โอ้
มองกล้องพุ่น
ขอให้ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกมีนาเด้อ
ค่ะ
ไม่มีอะไรตอบแทนให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ
เออขอให้คุณมีนาอยู่ดีมีแหง อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ขอให้ร่ำให้รวยให้มาค้าขึ้นเนอะ
อ่าโอ้ยไม่ได้เพลือเราก็แค่เราได้เฮือเราก็ดีจือแล้วตาเอ้ย
ขอบขอบคุณหลานไผ่พร้อมมันละ
อืมแกเป็นผู้ให้แกก็ดีใจแล้วได้ให้อ่ะสองตายาย อืมพอดีอ่ะที่แรกนะแกก็ว่าไม่อันนั้นได้คำที่แรกเขาก็ว่าจะไม่ได้ไปเนาะว่าอันนั้นแหละพอดีพิงไปตื่นพอดี
อืม
ก็เลยอ่ะไปซะว่าผ้าลานไปนั่งรถดินฉันดอกเพื่อละคำเพื่อละมืด ไปไปแม่เขาเอาแวะเข้าไปที่ทำงานเซว่าฉันก็เลยพอดีเราโทรมาพอดี
ขอบคุณเพิ่นหลายๆหลานไผ่
อะไร ยายบุญ ฉันทำงานฉันอยู
คุณหลายๆคุณมีนาเอ้ย
่ อืม มันก็เป็นของใช้ที่มีประโยชน์แหละก็ใช้ได้นานผงซักผ้าก็เอ้ยนานอยู่เหมือนกัน
ยายก็ซื้อทีละห่อห้าบาทนั่นแหละ
เออ อันนี้ถ้าซื้อเป็นอันแพ็คเพราะมันอันนั้น <laughs> ไก่ละก็หูหูพุ่นน่ะแกเลี้ยงไก่นะประจำดูดูดูไก่
จะมารับพรนำ
เออ โอ้ไก่ก็มารับของน้ำบ่ฮะเจ้าไก่เจ้าไก่ตอกตอกอืมไก่น้อย
ใกล้กับใกล้กับเพียนเจ้าของหลาย
อืม
มันดูดใส่แบบนี้ไล่ล่าให้เนาะ
อืมมาหนังแล้วก็
บ่
เนอะ
ขึ้นมาแล้วติ่งแล้วก็ฮึฮึฮึแล้วก็ไง
โอ้แค่ตัวผืนหน่อยเป็น
อืม เอ้าก็ใช้ได้นานเลยใช้พุ่นแล้วยายโอ้มันไม่เสียน่ะ
เออ
ให้หลานปุ๊ก
ยายใช้ได้
แป๊บถุงใหญ่
ประมาณสองเดือนเลย
ให้
บ่
ให้หลานปุ๊กลุกก็ได้เป็นหมอพุ่นเด้อ
<laughs>
อ่า
อืมแต่ไม่รู้ว่า
อันนี้แหละ
ข้อผสม
ยายชอบไม่ชอบเขาก็ไม่รู้ว่ายายใช้อะไร ใช้ยี่ห้ออะไร
อัน ยี่ห้อเราก็ใช้ได้ถ้ามันหอมนะ
เออ <laughs> มีค่อยเคยเห็นเจ้าใช้แล้วห้อมหอมเขาว่ายายใช้อันนี้บ่ว่าเจ้าใช้เพลอ
นี่ อันนี้หอมหอมเลย
ไหน ไหนไหนมันดูดิ
นี่
สีม่วง
โอ้ดาวนี่
แล้วนี่
เออ
แต่นี่เป็นไฮยีนถ้าเขา
ก็ที่แรกก็ว่าละอันนั้น
เขาพัดใส่ไฮยีนแล้ววะ
อืมตะกี้เขาก็ใช้ดาวนี้
อันนี้อะไร
อันนี้ไฮยีน
อันนี้ไฮยีนอืมแต่หอมคือเดี๋ยว
ห้องใหญ่กับห้องเฮาอันเรือของก็เดียว
นะนี่
คันห้อง
มันก็แล้วแต่กลิ่นเนาะดาวนี้กะ
คันห้องใหญ่หอมกว่าฮะต้องเอาของใหญ่มาใส่แล้วของใหญ่มา
เขาก็เคยใช้ประจำ
สี่โมงอะ
เออทั้งสีแดงสี
น่ะ น่ะ
ฟ้าเขาใช้เบิ้ลเฮาน่ะดาวนี้น่ะ
แม่พี่
เออฮะ <laughs> โอ้ยหุ่นไก่กันเนาะ โอเคนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณป้ามีนานะคะ ก็ขอให้ อ่าครอบครัวของ พี่มีนานะคะ อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อยู่ดีมีสุข
กิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
โอ้ ค่ะเอาวันวันวันที่หนึ่งขอให้มันหมานเด้อพี่ แกบอกว่า โอ้ยงวดนี้จานพิงจานพิงจานพิง
จานพิงต้องผิด
รถคันนี้
อาจารย์พิงพาลงรถพิงนี้
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์พิงพาลม เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาหลายเท่าไรได้ตัวไหนได้ตัวไหนเออ
บ่
แล้วมีโดนโดนต้ม
พิงพิงกำข้าวสารไหมพิงกำข้าวสารไหมเขาก็ถาม
โอ้ยเนาะ
อันนั้นวีควีคที่แล้วคุณมีนาถูกไหม
เล่านะเล่าเล่ามีหูจักเล่าหูจักสา
เจ็ดเจ็ด
แล้วซื้อไปแล้ว
อืมแล้วซื้อก่อนแล้ว
บอก
อืมเราว่าโอ้ยเห็นหูจักเซอะแล้วก็วันนี้แหละว่าเราไปเบิ่งคลิปว่าก็เลยเห็นเนาะบางทีเขาก็มาละเด้งขึ้น
เฮ้ย เนี่ยพา
หลานได้ซื้ออย่างมากินฉันหลาน
เนี่ยพาได้ห้าบาทหรือสองร้อย
หลาน
ฮะ
ยัง
ราคาจานพิง
ยกตีนยกเถอะ
อาจารย์พิงโอ้ย คือยกห้านิ้วเลยเฮ้ย พอดีรอบเย็น
กลับมาจากเรียน
ต้อง เอ่อขอบคุณนะอ่า เจส้มโอ
นี่
ที่เป็นสะพานให้นะคะ ก็อันนี้จากคุณ
แม่แอนแดนไกล นี่นะคะที่มอบชุดสวยๆอันนี้ให้คุณแม่แล้วก็
อืม
มีผ้าห่มให้น้องพลอยด้วย
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มอบให้กับน้องพลอยนะคะเนาะ แล้วก็แม่พีนะคะ ก็พอดีอันนี้ส่งมอบต่อมาจากคุณพอลลี่นะคะ
ค่ะ
พอดีไม่อยู่บ้านเนาะพาน้องพลอยไปเรียนพิเศษนะก็เลยอ่า คุณพอลลี่ก็เลยแชทไปบอกนะบอกว่าเออเอาผ้าห่มมาให้นะ จากแม่แอนแดนไกลนะคะ ก็ไว้ที่เตียงนี้นะว่าสั้นนะคะก็โอเค
อืม
ขอบคุณคุณพอลลี่ด้วยนะคะพอลลี่แล้วก็เจ๊ส้มโอด้วยนะคะเนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะอ่า แม่แอนแดนไกลนะคะ ที่มอบ จุดนะคะให้ Meh Pee กับน้องพลอยนะคะก็ขอให้อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแหงตลอดปีตลอดไปนะคะร่ำรวยร่ำรวยเด้อนะคิดบางสิ่งใดขอให้สมพรมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคหรือว่าจะอุ้มแบบนี้ไหม เอาเอาสิ้นมันตึงผ้าก็ได้ อืมเออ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 โอเคคุณ อืมพอละ